สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวธาตุน้ำ Alisa Magician Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำการส่องแฟนเก่าของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำกันนะคะ เป็นคลิปช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะของเดือนพฤศจิกายนนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เพื่อนๆชาวธาตุน้ำคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ มีน และก็พิจิกนะคะ หากเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะ การแบ่งวันที่นะคะ สามารถคลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ช่องของแม่หมอนะคะ จะทำการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Main Energy กันนะคะ ว่า ความรักนะคะของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเอ่ย การอ่านดวงนะคะ ไพ่ทาโร่ ไพ่ยิปซีนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ General Reading นะคะ การทำคลิปนี้นะคะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะนะคะ เป็นดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงใครนะคะ โอเค พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่ห้าไม้ค่ะ มีพลังงานของ The Horn God ค่ะ The Lord of Shadows ค่ะ มีพลังงานของ King of Pentacles ค่ะ และ Seven of Wands ค่ะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ในปักนี้เองเพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึกถึงความวุ่นวายเนาะนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการได้เจอคนหลายๆคน คนหมู่มากนะคะ คนรอบตัวนะคะ อาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจนะคะ มีเอ่อเรื่องของมุมมอง attitude ความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ บางคนอาจจะยุ่งเหยิงทางความคิดก็เป็นไปได้เนาะนะคะ มีเรื่องให้ต้องคิดหลายๆอย่างนะคะ ต้องดีลต้องจัดการนะคะ เอ่อ เป็นช่วงเวลาที่เราค่ะอาจจะรู้สึกน้อยๆได้เนาะนะคะ รู้สึกน้อยๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้เราอะค่ะ ท้อใจอะไรมากขนาดนั้นหรอกเนาะนะคะ เพราะมีพลังงานของ The Horn God มาด้วยนะคะ เพื่อนๆเองอาจจะค่อนข้างเข้มแข็งอยู่พอสมควรนะคะเนาะในปักนี้ อดีตที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีเรื่องของความแตกต่างกันนะคะ ความวุ่นวาย ความไม่ลงรอยกัน ความคิดเห็นแตกต่างกันนะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่ขี้กังวลใจไหมนะคะ หรือเราเป็นคนขี้กังวลใจเองก็ได้นะคะ ไพ่สลับฝั่งกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ ลองสลับกันดูเนาะนะคะ คิงถือเหรียญค่ะ มีความกังวลใจ มีความคิดมากนะคะ มีความรู้สึกถึงความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มองเห็นถึงความมั่นคงนะคะ มองไม่เห็นนะคะ หรือว่าไม่ได้รู้สึกนะคะ หรืออาจจะรู้สึกน้อยมากนะคะ แล้วก็บางคนจะมีเอ่อฐานะแตกต่างกันด้วยเนาะนะคะ เช่น ฐานะทางการเงิน สถานะทางครอบครัวนะคะ แบ็คกราวด์นะคะ หรือว่าเรื่องของเอ่อ ไลฟ์สไตล์เนาะนะคะ การใช้ชีวิตกลุ่มเพื่อนเนี่ยค่ะเนาะ มันจะมีความแตกต่างกันและเราอาจจะคิดตรงนั้นด้วยนะคะ ทีนี้ในความสัมพันธ์เองนะคะ เพื่อนๆเองอาจจะเคยดีลเนาะนะคะ ในอดีตดีลกับคนที่เป็นแบบ ชาวต่างชาตินะคะ หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ลักษณะของคนรักนะคะ เขาเองอาจจะเป็นชาวเมษลัคนาเมษนะคะ ในบางคู่บางคน คนรักอาจจะเป็นคนที่ชอบควบคุม control เราไหมนะคะ ซึ่งเราอาจจะไม่ชอบให้ใครมาควบคุม control เรามากสักเท่าไหร่นะคะ เราเป็นคนรักอิสระนะคะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าบางคนนะคะ อาจจะเคยเจอกับความสัมพันธ์ที่คนรักอะค่ะ เขามีความรู้สึกหึงหวงนะคะ เกิดความหึงหวงกับเราได้นะคะ คนรักดูเหมือนกับว่าเข้าไม่ถึงเราอะค่ะเนาะ มีเจ็ดไม้ เราอาจจะดูลึกลับ หรือเราอาจจะดูไม่เปิดเผยความรู้สึกไหมนะคะ แล้วคนรักพยายามที่จะเข้ามานะคะ หรือเขาพยายามที่จะเข้ามา เข้ามา เข้ามาเพื่อที่จะเรียนรู้เรา เขาพยายามที่จะเข้ามาเปิดประตูเรานะคะ แต่ว่า เอ่อ ไพ่เจ็ดไม้นะคะ อาจจะเป็นการบล็อกใจกันอยู่นะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันมีกำแพงเข้ามาขวางกั้นเราทั้งคู่นะคะ และเขาเข้าไม่ถึงนะคะ เอ่อบางคนนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่บล็อกกันทางโซเชียลมีเดียได้ด้วยเนาะนะคะ อาจจะบล็อก เอ่อ ไลน์ Facebook Instagram บล็อกช่องทางการติดต่อสื่อสารก็ได้นะคะ เอ่อ ทีนี้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันนอกจากความหึงหวงเนาะ ก็เรื่องไลฟ์สไตล์ ความคิดมากนะคะ ในความสัมพันธ์ ทีนี้คนรักเขาอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนไหมนะคะ ในบางคู่บางคนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบชอบความชัดเจนหรือให้เราแสดงความรู้สึกอะไรออกมาอย่างเงี้ยค่ะ อืม บางคนอาจจะรู้สึกว่าเข้าไม่ถึงเราหรือว่าเข้าไม่ถึงตัวตนที่แท้จริงของเราก็ได้นะคะ หรือว่าเขาจะรู้สึกว่าเรามีความลับอะไรบางอย่างกับเขาเนาะนะคะ ก็เลยทำให้จบความสัมพันธ์กันไปเนาะนะคะ The Lord of Shadows การตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อเริ่มต้นสู่สิ่งใหม่เนาะนะคะ เพื่อนๆเองอาจจะดีลอยู่กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกด้วยกันเองนะคะ เพื่อนชาวธาตุน้ำเหมือนกันเลยเนาะนะคะ เอ่อ ในบางคู่บางคนนะนะคะ แต่ถามว่าความรู้สึกในใจลึกๆเป็นยังไงเอ่ย หมอยังรู้สึกนะคะว่ามันยังมีความคิดถึงกันอยู่ตรงนี้เนาะ คิงถือเหรียญ การถอยกลับไปอยู่ในพื้นที่ของกันและกันนะคะ ด้วยความต่างกันโดยสิ้นเชิงอ่ะ คือหมอมองนะคะว่าเหมือนกับเพื่อนๆชาวธาตุน้ำนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่แบบเขาเป็นคนชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใจร้อนไหมนะคะ บางคนเนาะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งดูดุๆ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ คนรัก แล้วก็เอ่อคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่แบบใจเย็นมาก ส่วนอีกคนนึงก็อาจจะเป็นคนที่แบบใจร้อน บางคนหัวร้อนนะคะ บางคนแบบเอาแต่ใจอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในปักนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมเอ่ย เดี๋ยวขอดูคนใหม่ๆก่อนเนาะนะคะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูคนเก่าๆกัน นะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ แล้วก็ลักษณะของความสัมพันธ์จะเป็นยังไง มันจะได้เริ่มต้นบ้างไหมคะปักนี้เนาะนะคะ มีสิบดาบนะคะ มีสิบถ้วยค่ะ เด็กถือไม้ค่ะ มีห้าดาบค่ะ และ คิงถือถ้วยค่ะ คนใหม่ๆที่จะเข้ามาในปักนี้เนาะ พลังงานตัวตนของเขานะคะ ได้เป็นไพ่สิบดาบนะคะ สิบดาบเขาเองอาจจะเพิ่งเจ็บมาเนาะนะคะ อาจจะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์มาด้วยก็ได้นะนะคะ มีทั้งห้าดาบด้วยนะคะ คนคนนี้เขาเองอาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเคยมีเคยแต่งงาน เคยมีลูกนะคะ หรือว่าเคยมีพันธะภาระผูกพันแล้วเนาะนะคะ เอ่อ จะบอกว่าเป็นคน เขาเรียกอะไรอะพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ หรือคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่สิบดาบเสียใจมานะคะ ยังเจ็บปวดอยู่นะคะ มีทั้งสิบดาบและห้าดาบมาด้วยนะคะ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ เขาเองอาจจะเป็นคนที่ เปราะบางง่ายนะคะเนาะ อืม เด็กถือไม้ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ในความสัมพันธ์ในบางคู่บางคนนะคะ หรือมีวัยรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณเนาะ แต่คนคนนี้ค่ะ จะเป็นคนที่ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงง่ายเนาะ ช่วงนี้อารมณ์และความรู้สึกเขาอาจจะเปราะบางง่ายนะคะ เพราะว่าผ่านอะไรหลายๆอย่างมาเยอะนะคะ อาจจะทะเลาะกันถล่มกันบ่อยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ จบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเนี่ยนะคะ อืม คิงถือถ้วยนะคะ มาย้ำบอกว่านะคะ คนคนนี้เขาเองอาจจะยังมีความรู้สึกให้กับความสัมพันธ์เก่าๆอยู่เนาะนะคะ ยังคงมีความอ่อนไหวทางอารมณ์ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์เสียใจ อารมณ์ดาว อารมณ์เศร้านะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกนะคะ ให้กับความสัมพันธ์ในอดีตอยู่พอสมควรนะคะ อยู่ในใจลึกๆนะคะ ยังคงแบบ เป็นความรู้สึกที่เขาต้องซ่อนมันเอาไว้เก็บมันเอาไว้ค่ะ ต้องข่มมันเอาไว้เนาะนะคะ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เขาทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ก็เลยเลือกที่จะแบบโอเค ต้อง move on เนาะนะคะ ต้อง ต้องเดินออกมาก่อนเนี่ยค่ะ เด็กถือไม้พยายามมองหาโอกาสใหม่ๆ ความหวังใหม่นะคะ อืม เปิดใจนะคะ โอเค ถามว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นกันไหมนะคะ คนคนนี้เป็นคนรักครอบครัวนะคะ และก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติกด้วย เริ่มต้นกันได้นะคะ แต่ว่า เราอาจจะต้องไปเยียวยาหัวใจเขาไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณเนาะนะคะ มันเป็นช่วงที่แบบ เราอาจจะต้องไปเยียวยาหัวใจเขา และถามว่าเราอยากที่จะทำอย่างนั้นไหม อันนี้ก็ลองดูนะคะ อืม คนคนนี้นะคะ เขาเองอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยกันกับคุณนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ รวมถึงชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนเก่าๆเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนเก่าๆ แฟนเก่า นะคะ ของเพื่อนๆชาวธาตุน้ำค่ะ เป็นยังไงบ้าง เขาเป็นยังไงเอ่ยตอนนี้ มีไพ่เจ็ดดาบ แอบทำอะไรลับๆล่อๆอยู่นะคะเนี่ย อืม สองไม้นะคะ เอ่อ มีไพ่แปดถ้วยด้วยนะคะ ตามเข้ามาเนาะนะคะ พลังงานของ The World Tree เขาอาจจะเป็นชาว มังกร ลัคนามังกรก็ได้นะคะ แฟนเก่าเนาะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ มีพลังงานของอัศวินถือไม้ ในตอนนี้นะคะ ดูเหมือนกับคนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นโสดเนาะนะคะ ถ้าไม่โสดจริงๆนะ ก็อาจจะเป็นแบบคนที่มีความสุขกับชีวิตเราก็ได้นะคะ enjoy กับการใช้ชีวิตแล้วเนาะ The World Tree นะคะ ลักษณะของคนที่ ออกไปเปิดหูเปิดตาเปิดโลกแล้วอะค่ะ อืม นะคะ อดีตที่ผ่านมาอาจจะเสียใจนะคะ แล้วก็มีไพ่แปดถ้วยเนาะ จบโดยยังมีใจอยู่เนาะนะคะ เป็นการตัดใจเดินหันหลังออกมานะคะ เพราะไพ่แปดถ้วยคือใบหนึ่งมันล้มลงนะคะ เจ็ดถ้วยมันตั้งอยู่ ถ้วยคือความรักนะคะ สัญลักษณ์ของถ้วย ความรัก ความรู้สึก ความชอบนะคะ แสดงว่ามีมาก แต่ว่าต้องตัดใจเพราะใบหนึ่งมันล้มลง มันเติมไม่เต็มสักทีหนึ่ง มันแก้ไขไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่มันไม่สามารถอุดรอยรั่วได้นะคะ ก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาเนาะนะคะ เอ่อ บางคนนะคะ เขาอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะก็ได้เนาะ หรือยังคลุมเครืออยู่นะคะ ไม่ชัดเจน หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขารอคอยมานานนะคะ แล้วก็มันไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ ก็เลยเลือกตัดสินใจห่างออกมานะคะ แสดงว่ายังมีความรู้สึกอยู่เนาะนะคะ แต่ตอนนี้ก็พยายามที่จะพาตัวเองอะค่ะ ไปข้างหน้าแล้วเนาะ อัศวินถือไม้ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะ ไปต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ หรือว่างานที่เขาทำอะค่ะ อาจจะต้องเดินทางอยู่เสมอนะคะ ไปพบปะพบเจอกับ สังคมนะคะ กับลูกค้า พาร์ทเนอร์ คู่ค้าหุ้นส่วนเนาะนะคะ สองไม้ เจ็ดดาบเนี่ย มองมองนะคะว่าเหมือนกับในใจลึกๆเขาก็ยังคงรอคอยใครสักคนหนึ่งที่ยังมีความห่างไกลนะนะคะ คนไกลๆ คนที่อยู่ไกลๆนะคะ ก็ยังคงมีการรอคอยอยู่นะคะ อืม เจ็ดดาบอาจจะมีการสืบส่องใครสักคนหนึ่งก็ได้นะนะคะ สืบส่องอยากรับรู้ข่าวสารของเราหรือเปล่าเอ่ยนะคะ คนไกลๆเนาะนะคะ อืม แต่ตอนนี้เหมือนกับเขาแบบเริ่มใช้ชีวิตของเขาแล้วค่ะเนาะนะคะ เป็นช่วงเวลาของการแบบ ใช้ชีวิตกับคนรอบข้าง หาความสุขให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็โฟกัสไปกับเรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องธุรกิจเนาะนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ถ้าเขาสามารถฝากข้อความนะคะ ผ่านคลิปนี้ได้ เขาอยากฝากบอกอะไรกับเราคะ ขอข้อความจากเขากันนะนะคะ หกไม้ค่ะ The Witch บางคู่บางคนนะคะ แฟนเก่าของเพื่อนๆอาจจะเป็นชาวเมถุนลัคนาเมถุนก็ได้นะคะ มีควีนถือถ้วยค่ะ มีพลังงานของแปดเหรียญค่ะ และ The Old King ค่ะ บางคนนะคะ แฟนเก่าอาจจะเป็นชาวมีนลัคนามีนก็ได้นะคะ แม่หมอมองนะคะว่าเขาอยากฝากบอกเพื่อนๆนะคะ คือณตอนนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องเดินไปข้างหน้าแล้วนะคะการ move on นะคะ การตัดสินใจที่จบความสัมพันธ์กันไปเนาะนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขาตัดสินใจดีแล้วนะคะ อืมเขาได้มีการตัดสินใจแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ The Witch Old King อือฮึเป็นช่วงของการอาจจะลงเรียนคอร์สสั้นๆ อาจจะกำลัง plan อยากเรียนต่อนะคะ หรือว่าทำธุรกิจหรือทำงานอยู่เนาะ ก็มีเรื่องให้เขาอะค่ะ ต้องไปโฟกัสกับตัวเองเนาะนะคะ โฟกัส เอ่อ บางคนอยากเรียนต่อ อยากทำงานเสริม อยากทำอาชีพเสริม ในช่วงเวลาของการขวนขวายหาความรู้นะคะอืม ช่วงนี้มีอะไรหลายอย่างให้เขาต้องทำเยอะพอสมควรนะคะ บางคนอาจจะเป็นหัวหน้างานนะคะ แล้วก็ต้อง เอ่อ ได้รับมอบหมายหน้าที่เนาะ ให้รับผิดชอบจัดการเรื่องราวต่างๆนะคะ เอ่อ มีไพ่โอคิง แปดเหรียญนะคะ ช่วงนี้โฟกัสไปกับงานค่ะ เขาไม่ทำอะไรนะคะ อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆก็ได้นะ ดูเหมือนกับค่อนข้างเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะเนาะ อยากที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะค่ะ ดูเหมือนกับอารมณ์อาจจะค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็มีความอ่อนไหวบ้างนะคะ โอ๊คคิงกับควีนถือถ้วย คิดถึงค่ะ คิดถึงใครสักคนหนึ่งนะคะ กับความสัมพันธ์ที่มันถูกแขวนเอาไว้หรือถูกห้อยเอาไว้นะคะ ที่เขายังคงผูกติดยึดติดอยู่เนาะนะคะ แต่ความคิดถึงอะค่ะ มันได้แค่คิดถึงอะค่ะ แต่มันไม่ถึงใช่ไหมอืมได้แต่เก็บเอาไว้ค่ะ ข่มเอาไว้ เก็บเอาไว้ในส่วนลึกของหัวใจนะคะ แล้วก็พยายามที่จะยอมรับกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่เพียงแค่คิดถึงนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปนะคะ เอ่อ คนคนนี้ดูเหมือนกับเขาจะเป็นคนค่อนข้างเก่งนะคะ แล้วก็มีความสามารถ แต่ในขณะเดียวกันเวลาเขาเจ็บอะค่ะ เขาก็จะเจ็บอยู่ในใจลึกๆเนาะนะคะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ แม้ว่ามันจะมีเรื่องราวต่างๆอะค่ะ เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ เขาก็สามารถที่จะแยกแยะความรู้สึกได้นะคะ บางครั้งการที่เขาทำเหมือนโอเคนะ ภายนอกอาจจะเหมือนดูโอเคนะคะ ไม่ค่อยเป็นอะไรสักเท่าไหร่ แต่ภายในใจค่อนข้างบอบบาง แล้วก็เสียใจอยู่พอสมควรนะ เจ็บหนักเลยล่ะค่ะเนาะ คนคนนี้เนาะนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ให้กับความรู้สึกที่จะมาฉุดให้เขาดาวอะค่ะเนาะ อืม ก็ ก็เหมือนพยายามที่จะพยุงชีวิตตัวเองค่ะ หรือความรู้สึกตัวเองให้ไปได้เรื่อยๆนะคะ อืม โอเค ทีนี้มาดูกันนะคะว่าพลังงาน outcome เป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆนะคะ กับแฟนเก่ามีโอกาสที่จะได้กลับมา return กันไหมคะ The Hierophant บางคนดีกับชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ โอเค มีเจ็ดถ้วย มี The Magician ค่ะ มีไพ่แปดเหรียญค่ะ แม่หมอขอขยายสักหนึ่งใบ โอเค Strength ค่ะ โอเค เอ่อ ในฝั่งของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่ The Hierophant นะคะ แล้วก็สี่ดาบ The Hierophant คือความสงบ ความสงบสุข คือความนิ่ง คือสติปัญญานะคะ ไพ่พระเข้ามาบอกเพื่อนๆเองอาจจะอยากอยู่นิ่งๆในโลกของเรา อยากจะพักนะคะ อยากใช้เวลาในการพักผ่อนเยียวยาความรู้สึกที่อดีตเราอาจจะเหนื่อยมามากก็ได้นะคะ สี่ดาบเนาะ สี่ดาบคือคนที่ไปสู้มาเยอะแล้วค่ะ แล้วก็อยากพักอยากนิ่ง ไพ่นิ่งทั้งคู่เลยเนาะนะคะ ไพ่เหนื่อยไพ่นิ่งคู่เลยฝั่งนี้นะคะ ฝั่งของเพื่อนๆเองอาจจะรู้สึกว่า เอ่อ การที่เราเป็นอยู่นะคะ ณ ตอนนี้อยู่แบบสบายๆเบาๆนะคะ อยู่อย่างผ่อนคลายอยู่ในโลกของเรานะคะ บางครั้งก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ดีก็ได้เนาะ เราอาจจะรู้สึกอย่างนั้นเนาะนะคะ ในฝั่งของเขาได้เป็นไพ่อะไรเอ่ย The Magician นะคะ ไพ่เขาได้ The Witch Magician คล้ายๆกันเนาะนะคะ ไพ่แบบเดียวกัน คล้ายๆว่าเขาก็เริ่มที่จะให้ความสำคัญนะคะ กับเรื่องของการงาน การเรียน หมกมุ่นไปกับเรื่องนี้แล้วอะค่ะนะคะ เรื่องของธุรกิจเนาะนะคะ มันกับเรื่องของหัวใจอะค่ะ ก็ยังคงสลัดอะไรเก่าๆไม่ได้เนาะ ยังคงเป็นห่วง ห่วงหน้าพะวงหลังอยู่นะคะเนาะ มีไพ่เจ็ดดาบนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ เหมือนกับเขาค่อนข้างคิดเยอะนะคะ อารมณ์เขายังไม่ค่อยนิ่งเนาะนะคะ เอ่อ ความรักอะค่ะ ที่มันไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเรื่องของหัวใจนะคะ บาดแผลของหัวใจมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ในการเยียวยาเนาะของเขานะนะคะ อืม หมอมองนะคะว่าคนคนนี้เป็นคนเข้มแข็งค่ะ ถ้าเขาตัดสินใจเลือกเดินออกมาแล้วนะคะ ก็ยากที่จะกลับไปอยู่พอสมควรเนาะนะคะ อืม แม้ว่าใจอยากจะกลับนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ฉัน เอ่อ พูดอะไรออกมาหรือ take action อะไรมานะคะ ก็น่าจะยากนะคะสำหรับคนคนนี้นะคะ ไพ่ keyword คือไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ คือความคิดจินตนาการ คือตัวเลือก คือ choice คือความฝันนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงอะไรเอ่ย สื่อถึงว่าการกลับมาคืนดีกันได้ไหม มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ เพราะไพ่ขยายได้ไพ่ Strength Strength คือความทรงจำดีๆที่มีร่วมกันในอดีต คือความรัก คือความรู้สึกดีๆที่มีต่อกัน มันก็ยังคงมีอยู่นะคะ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่ากลับมาเนี่ย มันก็มีโอกาสนะคะ ถ้าใครสักคนหนึ่งอะค่ะ กล้าที่จะเข้าหากันเนาะนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะไม่เหมือนเดิมเนาะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไง แต่อาจจะกลายเป็นคนรู้จักเป็นตัวเลือก เป็นคนคุย เป็นคนที่เป็นตัวเลือกของกันและกันนะคะ คุยกันได้ อืม นะคะ เพราะมันยังมีเยื่อใยอยู่นะคะ เยื่อใยไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาแหละ มันยังมีอยู่เนาะ strength แต่ในอดีตอะค่ะมันมีความเหนื่อยล้าไพ่ใบนี้คือ ความท้าทายไพ่ใบนี้คือบททดสอบเยอะนะคะอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะมีบททดสอบด้วยกันเยอะ เราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องราวอันเจ็บปวดผ่านเรื่องราว ที่มีความทุกข์และมีความสุขในเวลาเดียวกันผสมผสาน มันผ่านอะไรหลายๆอย่างเข้ามามันก็ยังมีความรู้สึกดีอยู่นะคะในเดียวกันความทุกข์มันก็มีด้วยนะคะ ไอ้ความรู้สึกเหล่านี้ค่ะมันจะยังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราหรือมันยังอยู่ในความรู้สึกของเราอยู่นะคะมันยังคงไปได้ไปต่อได้แต่ถ้ามีคนนึงนะคะกล้าที่จะ เอ่อก้าวเข้ามาหากันอ่ะมันก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะ อืมแต่ห้าสิบห้าสิบเนาะนะคะ คือเหมือนกับต่างคนก็ยังมีเยื่อใยอยู่เนาะแม่หมอมองอย่างนี้นะแต่ว่า ไม่มีใครอยากจะเข้าหากันและกันนะคะหมอมองอย่างนี้เนาะนะคะอืม โอเคทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Oracle อยากแนะนำอะไรเพื่อนๆบ้างคะ Watching clouds lie back rest and relax นะคะ Through gratitude joy expand นะคะแล้วก็ enjoy the journey Oracle อยากจะแนะนำนะคะว่ามองไปที่ท้องฟ้า ถ้ารู้สึกเหนื่อยเนาะนะคะก็อาจจะลองนอนพักนะคะผ่อนคลายนะคะ บางครั้งเราอาจจะต้อง recharge energy เนาะนะคะเราเคยผ่านอะไรที่เหนื่อยน่ะนะมันเหนื่อยมันก็ต้องพักอะเนาะ อนุญาตให้ตัวเองค่ะได้เจอกับความสุขนะคะ จงมีความสุขกับการเดินทางของคุณนะคะการเดินทางแห่งความรักการเดินทางใดที่คุณกำลังเดินอยู่ตอนนี้นะคะจง enjoy กับมันเลือกมองในสิ่งที่มันมีความสุขเลือกมองในด้านบวกนะคะแล้วเราก็จะมีความสุข ทีนี้เรามาถามไพ่ เอ่อ lovers กันนะคะว่า lovers อยากที่จะแนะนำอะไรเพื่อนๆคะ แม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ Acceptance is the key to inner peace. At times, we must accept things as they are. There is no point trying to change that which is beyond our control. Lovers อยากจะบอกนะคะว่าการยอมรับมันคือกุญแจนะคะที่จะนำพาเราเจอความสงบสุขภายในที่แท้จริงนะคะ เมื่อถึงเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ เราต้องยอมรับ สิ่งที่มัน เป็นนะคะอืมไม่มีเหตุผลนะคะที่จะพยายามเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ ที่มันเหนือการควบคุมของเราเนาะนะคะ ควบคุมใจควบคุมสถานการณ์ สิ่งที่ไม่ใช่เป็นของเรา ไม่ใช่ตัวตนเราค่ะ มันก็จะยากนะคะเนาะก็ ยอมรับมันดีกว่านะคะ ก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ นี่คือสิ่งที่ Lover อยากจะแนะนำนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ และหากเพื่อนๆได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้นะคะ อย่าเก็บไปคิดมาก ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องของแม่หมออาริสาด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ